อ่ะเอาไป
อย่าเลียมกินคนเดียว
อ้าว
ต้องใช้ยางลบสีดำ
อุ้ย
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยฉันสั่งสีชมพู
ไม่มีฉันซื้อแต่สีดำ
อ้าว
พอมีคนจะสาดน้ำเราก็ไม่เปียก
สาดเสื้อสิ
ไวๆหน่อยดิเดินก็ช้าเฮ้ยมันไม่มีขานี่ว่ะเออค่อยๆมา ก็เข้าใจอะนะมีแต่คนอยากเป็นเพื่อนกับเวนส์เดย์ก็ฉันสวยอะนะ อ๋อที่ฉันใส่แว่นดำอะนะ ฉันแสบตาแดดแรง แดดไม่ได้แรงอย่างเดียวนะลมก็แรงด้วยใช่ไหมติง โอ้ยแล้วเพื่อนๆนัดฉันมาเล่นมันยังไม่มากันอีกเหรอ แล้วติงหายไปไหนอะ
มันเห็นเราเป็นคนใช้หรือไงน้อให้ชายถือกะละแมมา
กะละมัง
เออนั่นแหละ ไม่เห็นใจผมบ้างไงมันหนัก
ฉันยังไม่เห็นหนักเลย
คุณไม่ได้ถือ เฮ้ยมันนัดเราตรงนี้ชัวร์
ชัวร์
แต่น้ำมันขึ้นแล้วนะ
น้ำขึ้นก็รีบตักดิ อุ้ย
ตลกคนยิ่งหนาวอยู่
ร้อน
เออนั่นแหละ
ตอนนี้เรานั่งลมโชยกันมากเลยนะติง เพื่อนก็ยังไม่มา อะไร อ๋อมาแล้วเหรอไหนอะ อ๋อตรงนู้นเหรอ เออขอบใจมาก
โอ้ยทำไมมันยังไม่มาชายหนัก
เออนั่นดิฉันก็หนัก อุ้ย
ฉันมาแล้ว
เอาไปถือเองเลยโธ่ใช้ไม่ได้เอาไป
ติงถือดิ เฮ้ยจะรีบไปไหนใช้ถือของหนีเลยเหรอ วันนี้1วันสีดำกับ Wednesday EP 2 หรือ 2
เร็วๆเลยเพื่อนผมหิว
ใคร
คุณไง
อ๋อฉันหิวก็ได้
ก่อนกินของต้องล้างมือ
เอาแล้วจะสะบัดทำไมอ่ะ
สีดำชิ้นแรกหนูกินเลยเหรอคะผู้กำกับ
ก็ดีแล้วไง
แล้วทำไมของเราไม่มีบ้างล่ะคุณผู้ชมครับฮะมา โอ้โหน้องสล็อตเลยนี่หิวใช่ไหมหิวใช่ไหมนี่เออคุณหิวผมก็หิวนี่
ก็อยากให้ทุกท่านได้ชิมกันเฉาก๊วยอากาศร้อนๆเฉาก๊วยชากังลาว
อะไร ไม่ใช่ แพร่มอะไรเยอะแยะฉันกินละ
อ้าวแล้วของฉันอ่ะ
กินได้เหรอ
อ้าวฉันก็มีปาก ร้อนๆอากาศร้อนๆต้องกินเฉาก๊ว
โอ้ย
ย
อ่ะเอาไปอยากกินเหรอ อ่ะเอาไปร้อนๆเลย
ไม่เอาไม่กินเฉาก๊วย
เอาก็เมื่อกี้เห็นพูด
โฆษณาเขาติดหู
แล้วจะกินอะไร เรื่องมากจริงๆเลยเอาไป อ่ะเอาไป
อย่าเลียมกินคนเดียว
อ้าวฉันเลี้ยงโคอาล่าไว้ เอาไปใช้ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนให้มันทำไมอ่ะขนมในตะกร้ามันก็มี
เปล่าอยากกินของคนอื่น
เอ็งมีเหรอ
เออดิ
เอ็งเหลี่ยมเหรอ
ไม่เหลี่ยมแล้ว
แล้วเอ็งเป็นอะไร
วงลี
โคลามาชื่อ
นี่ค่ะ Wednesday มีแต่ขนมสีดำเหรอ
ใช่
ฉันอยากกินสีชมพู
อ้าวคุณก็ไปซื้อดิขอกินไหมอ่ะ
รีบกินมันก็หมดสิ
เลี่ยม
วงลี
พบกับโคลามาชื่อ โคลาโคลามาชื่อ
แพมนักหรอ
เลี่ยม
วงกลม
แย่งกินไหมอ่ะ เฮ้ยผมอิ่มแล้วอ่ะเวนเดย์หาที่ใส่มาหน่อยดิใส่อาหารอ่ะ
เวนส์เดย์หาที่ใส่มาหน่อยดิ
ใส่ชั่วคราวนะเดี๋ยวโลกกินหมด
ได้มีอยู่
ฝากใส่นี่ด้วยนะร้อนๆอ้าวไม่ร้อนเนาะ
เออดีเว้ยใส่ลงไปสบายๆเลย
คุณจับดีๆสิ ใส่ของฉันลงไปด้วย เนี่ยมีเพื่อนดีก็แบบนี้แหละมีที่ใส่ขนมชั่วคราว
อ่ะร้อนๆอุ้ยอยากเล่นบ้าง
ใส่ด้วยปะล่ะ
จะหมดแล้วไม่ต้อง
คุณเป็นไรอ่ะ
ผมสไลเดอร์ลงมาผมเสียทรงมีอะไรหวีไหม
มี
โอ้ยผมเครียดผมเครียด โอ้ยเจ็บ เสยขึ้นทำไมปัดลงดิ ไม่ต้องแสกข้าง โอ้ยบอกไม่ต้องไม่ต้องนี่พูดหมายฟังอยากทำอะไรทำเลยนี่ โอ้ย โอ้ย ดีดีดีผมไม่รอนี่
อุ้ย ยายเวนส์เดย์อยู่ไหนเนี่ยฝากซื้อไม้เซลฟี่ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยหยุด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 ไม้เซลฟี่ฉันอะเวนเดย์อยู่ไหน
เอาทำไมไม่พูดล่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่
เออขอบใจ เฮ้ยฉันสั่งสีชมพู
ไม่มี ฉันซื้อแต่สีดำ
อ้าว จะเรื่องมากทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะฉันสั่งตูดแบนทำไมหล่อนซื้อตูดกลมมา
โอ้ยมันก็ใช้ได้ไหมล่ะ
มันใช้ไม่ได้
โอ้ยนี่ก็พูดใหม่เคสนี่ มีหัวไว้ผมขึ้น
เออ
สมองไหลไปอยู่ตรงพุงหมดแล้ว
บิลลี่
เงียบ
จ้า
นี่ฉันซื้อผิดเหรอ
ใช่
ตัวนี้มันบอก
อ้าว เหลี่ยม
ทำไมไปบอกเพื่อนแบบนั้น
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ฉันเอาตัวรอด
เอ็งก็ยืดไม้ขึ้นมาก่อนสิ
อ่ะทำดิ
อุ้ยไม่มีสมอง เนี่ยยืดขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็ชีส มันถ่ายไม่ได้
จ้า
ฉันเสียเงินฟรีแล้วเนี่ย
งั้นเอามาให้ฉัน
ไม่
โอ้ยรำคาญว่ะคราวหลังก็ซื้อของให้เพื่อนถูกๆหน่อย
ฉันผิดเหรอ
รำคาญรำคาญนี่ โอ้ยผมนี่เดินถือกระมังเหนื่อยทั้งวัน
หน้าที่นี้ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้
ใครก็ถือได้
วันนี้ผมจะมาตากผ้านะ เป็นเด็กต้องรู้จักทำงานบ้านนะวัยรุ่น เราขยันอยู่แล้ว มาแขวนเสื้อหมด แย่แล้วแบบนี้ก็แขวนได้อีกตัวหนึ่งอะดิเฮ้ยผมจะทำไงดี
มีปัญหาอะไรเหรอเพื่อนอ้วน
มาแขวนเสื้อผมลืมหยิบมา
ไม่เป็นปัญหา
ผมขี้เกียจเข้าไปหยิบ
อ่ะนี่รับไปไม้แขวนเสื้อสีดำ
โอ้ยเท่คนเดียวนะคนอื่น
โอ้ยทำดีเพื่อสังคม
ขอบใจมากนะเวนส์เดย์
อะไรก็ร้องไห้
ได้แล้ว ได้ไม้แขวนเสื้อสีดำไม่งั้นแย่เลย ขอบใจนะเหลืออันนึงอ่ะ ทำอะไรดี
อยากทำอะไรก็ทำ
อ๋อโอเค
ถือว่าทำได้ดีอุ้ยนี่ก็ไม่ห้ามเขาด้วย
ไปยังเหลืออีกเยอะ
เข้าใจที่ฉันพูดไหมดักกี้
เออมันทำไม่ถูกว่ะสั่งเป๊ปซี่ได้สไปซ์
ฉันบอกไม้เซลฟี่ หล่อนนี่หูตึงนะแคะบ้าง
แต่ก็ดีแหละที่มันไม่มาแย่งพวกเราเล่นน่ะ
ใครบอกกันแล้วอุ้ยลุกไปเดี๋ยวนี้
ลุกไล่เลิฟตึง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 
เฮ้ยชอบอยู่เพลงพี่บี้อ่ะ
อ๋อฉันรู้จักบี้เดอะสกา
เดอะสตาร์สิ
ตัวเนี้ยรู้ไม่จริง
ตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะลุก
ลุกไล่
เดี๋ยวฉันเต้นอีก
อ่ะยอมให้ก็ได้รี่ลุกไป
อ้าวเป็นเช่นนั้น ทุกทีเลยนะดักกี้ ฮะ มันยังไง
ตำแหน่งเนี้ยมีความเสียสละสูง จงภูมิใจเข้าไว้
ฉันไม่เล่นหรอกนะ เมาส์สีอื่น
หนูเหรอ
เมาส์ที่กดคลิกสิ เดี๋ยวฉันขอแกะก่อนนะ
แพะมีไหม
เราเล่นเมาส์เหมือนใครไม่ได้ ต้องสีดำเท่านั้น โฆษณาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เข้าเลย เนี่ยเห็นไหม มีสีฟ้าๆอย่างเงี้ย ฉันไม่ชอบ ต้องเปลี่ยนก่อน นี่ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเมาส์แล้ว
เอ้ย ห้ามเปลี่ยนของซีซัวนะ
วายผู้คุมร้านไม่ให้เปลี่ยน
ไม่เป็นไร วางโชว์ไว้ข้างๆก็ยังดี ทำไมไม่ให้เปลี่ยนอ่ะ
เจ้าของร้านให้เปลี่ยน
โอ้ยจบกัน
ฉันไปนั่งเล่นเกมได้ยังอะในเมื่อหล่อนเปลี่ยนเมาส์ไม่ได้อะ
เปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไร ว้ายแผ่นรองเมาส์สีอื่น ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนทีมงานส่งมาดิ แผ่นรองเมาส์ไม่ดำไม่มีแรงเดิน
ก็วิ่งดิ
สแลนจริงๆตัวนี้ฉันเปลี่ยนก่อน
เฮ้ยเมาส์มันไม่ดำนะเล่นไม่ได้
แผ่นรองมันดำไงเลยเล่นได้
อ้าวเป็นเช่นนั้น นี่คือสรุปลี่อดเล่นใช่ไหม งั้นฉันกลับบ้านแหละ
โอเค
ถามหน่อยได้ป่ะทำไมต้องสีดำอ่ะ
ชอบกินเผือกไหม
นี่หาว่าฉันเผือกเหรอ
เปล่าแค่ถามว่าชอบกินเผือกไหม
อ๋อ
โอ้ยหิวอ่ะ
เผือกเฮ้ยนี่หาว่าฉันเผือกอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเปล่า บอกว่าให้เอาตังค์เนี่ยไปซื้อเผือกมากิน
นี่กระเป๋าเองก็สีดำด้วยเหรอ
ใช่
ไม่เห็นเลยว่ะ เห็นไม่ต้องเคาะ
แคะได้ไหม
ไม่ใช่ขนมครก
อ่ะเอาเงินไป เฮ้ยเดี๋ยวฉันหยิบให้ปะโถ ปะโถปะเถไปซื้อเผือกมา
เอาด่าอีกแล้วเหรอ
อะไร
เธอด่าฉันเผือกอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยบอกให้เอาตังค์ไปซื้อเผือกมากิน โอ้ยมาม่าอีกแล้ว
ฉันไม่กินบะหมี่
โอ้ย วันนี้จะได้กินไหมเผือกอ่ะ
เมื่อกี้บอกมาม่า
โอ้ยไม่ต้องกิน
จบ
โอ้ยให้ฉันมานั่งนิ่งๆอะไรเนี่ย
เวนส์เดย์เดี๋ยวพวกเราจะวาดรูปเธอนะ
โอเคเข้าใจฉันสวย
สวย
สวย เธอสิสวย
เป็นไงไปด่าเขาสมควร
เวนส์เดย์ทำไมด้ามดินสอเป็นสีดำอ่ะ
ฉันชอบสีนี้
โอเค
สีดำอ่ะฉันไม่ทำหรอก
งั้นก็ไม่ต้อง
แต่ฉันจะทำ
เอา ฉันต้องนั่งตรงนี้อีกนานไหม
โอ้ย2 ปี
งั้นฉันไปละ
โอ้ยแป๊บเดียว ดียว ว้ายตกใจนั่นอ้วนว่าผิด
เอ้าฉันก็วาดผิด
ผมก็ผิด
เฮ้ยวาดไงให้ผิดวะ เดือดร้อนต้องใช้ยางลบสีดำ
อุ้ย
หลุดมือหลุดมือหลุดมือ
ตั้งใจ
ก็บอกว่าหลุดมือ
โอเค ได้แววยางลบสีดำ
ฉันก็มีเหมือนกันยางดำสีลบ
อะไร
ผมก็มีเหมือนกันยามาตุ้ม
อะไร
ผมแค่อยากฉีก
อยากฉีก
ใช่
เอ้าก็บอกว่าอยากฉีก
โอ้ยผมฉีกผมไม่ใช่คุณฉีกกระดาษ
อ่ะงั้นเอาคืนไปขอโทษ
ขอโทษแล้วมากลับที่เดิมไหมล่ะ
ไม่กลับ
แล้วพูดใหม่ จบการภาพผม อุ๊ย เอออุ๊ยเอออุ๊ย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 เออเอออุ๊ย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 เออเออโอ้ยเล่นอะไรน่ะคนยิ่งเสียใจอยู่มันตลกมุกฉีก
ได้
เออก็แค่นั้นแหละ
จบยัง
ยังเหลืออีก 2-3 ฉาก
ทำไมนานจังอะคะผู้กำกับ
นี่เวนส์เดย์จะวันสงกรานต์แล้วอ่ะฉันไม่อยากเปียกพอมีวิธีอะไรไหม
ขอคิดแปะ โอ้ยทำอะไรเนี่ย
ก็เองบอกคลอเคล็ด
โอ้ยขอคิดแป๊บน้ำลายมันติดคอ มันต้องมีผู้ช่วยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เปียกไม่เปียก
เดี๋ยวมองหาก่อน
มาเล่นเกมฟรีดีกว่าเว้ย อ้าวดักกี้มาทำอะไรหน้าบ้านปุกกี้อะ
เดี๋ยวรีบมานี่ดิ
โอเค
เฮ้ยใส่ชุดนี้หน่อย
ไม่เอาไม่ใส่
ใส่แล้วเป็นคนดี
เอองั้นเอามาเลย
นี่เหรอวิธีนี้เหรอ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เดี๋ยวใส่ไปก่อน
ฉันต้องใส่จริงๆเหรอ
เออ รู้สึกเป็นคนดียัง
ดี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 ตรงไหนเว
มายืนตรงนั้นแหละกางแขน
คนไม่ใช่หุ่นไล่กาเป็นคนดีต้องใส่ชุดนี้เหรอ แล้วทำไมเธอไม่ใส่อะ
ฉันดีอยู่แล้วเฮ้ยแล้วมันกันฝนได้จังไหนอ่ะ
ต่อจากนี้
เป็นคนดีสินะเรา
นี่ดักกี้ไปหยิบกะละแมมา
แล้วจะไปเรียกตามพวกเพื่อนฉันทำไมล่ะไม่มีหรอกกะละแมมีแต่กะละมัง
นั่นแหละ
ฉันเห็นแววแล้ว เอาน้ำใส่กะละมังทำไมอะ ทางบ้านคิดเหมือนที่ลี่คิดไหมคะ ยิ้มให้คนดีสินะไม่เป็นไรกรอกน้ำใส่ในขวดทำไมอะ
กรอกให้คนดี
งั้นฉันไม่กินหรอกนะน้ำสกปรก
น้ำประปา
นี่ฝาเจาะรูไว้เรียบร้อยเลยเหรอเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นึกว่าจะรู้ถามเนี่ย
ฉันแย่แล้วค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะวันสงกรานต์ทำไมไม่เปียกอ่ะ
เอ็งบีบน้ำใส่เสื้อมันสิ
โอ้ยบอกว่าใส่เสื้อ
เวนส์เดย์ทำไมไม่บอกอ่ะ
พอมีคนจะสาดน้ำเราปั๊บ
อย่าหนีนะเว้ยมาเปียกก่อน
เสื้อมันก็จะกันน้ำได้ เห็นไหมเสื้อมันก็จะกันน้ำได้
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง
ทำไรอ่ะ
พับขากางเกงเปียก
โอ้ยเจ้านี่ตลกห่วงสวย เป็นตลกไม่ได้หรอกห่วงสวย
มาเป็นเองสิ
ไม่พอมีคนจะสาดน้ำเราก็ไม่เปียก
สาดเสื้อสิ ตัวเนี้ยตลกมุกแก่ง
เออเลี่ยมจริงๆ เจ๋งว่ะวัยรุ่น เฮ้ยโอ้โหแล้วทำไมฉันเปียกอ่ะ
ก็ระวังด้วย
และถ้าเกิดเขาฉีดสูงล่ะ
อย่า ตัวเนี้ยตลกเอาคืน ฉีดฉันคนเดียวจะมีคนเหงานะ
ใครเหงา
โอ้ย วันนี้
เป็นวันสงกรานต์
โอ้ยเปียก
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
1 วันสีดำกับ Wednesday EP 2
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราดูช่องทางตรงนี้ด้วยครับ